โอเคครับเข้าใจคำตอบละ
ไปกันไหมคะ
ไปไหนครับ
ไปที่อื่นไง
ทำไมครับที่นี่ไม่ไม่ work ครับ หืม
ก็สวยดีครับ
เอ้า เศร้าอะไรครับ เศร้าทำไม ก็บอกอยู่ว่าไม่ใช่เรื่องจริงไม่ไปยืนเศร้าทำไมครับ
ไม่มีใครเขาสมมติเรื่องอะไรแบบนี้หรอกไหม
เอาเนี่ยผมเนี่ย
สนุกไหมครับ
ก็ นิดหน่อยครับ แต่ไม่ได้สนุกขนาดนั้นหรอก มีบ้างครับมีบ้างแต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้น ไม่เจอกันนานก็ปีใหม่ก็หยอกหยอกหน่อยครับ คือโกรธาผมนะครับตอนนี้
จะโกรธทำไมครับ
อ๋อไม่ได้โกรธด้วย
ไม่ได้โกรธ
แล้วเป็นอะไรครับแล้วเป็นอะไร
เพราะมันไม่มีใครเอาเรื่องสมมุติแบบนี้มาพูดหรอก
เอ้า เพิ่งเคยเจอหรือเปล่าครับนี่พูดหยอกเล่นกับเพื่อนทุกวันอ่ะผมก็หยอกเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยทุกวันอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเพื่อนเหรอครับ
ไม่ใช่ครับหมายถึงคนอื่นสิเพื่อนอ่ะเพื่อนผู้ชายครับเป็นผู้ชายไหมล่ะครับ
ไม่ใช่ครับ
อืมก็แสดงว่าไม่ใช่เพื่อนไง
ไม่ใช่เพื่อนแล้วเป็นอะไรครับ
อ่าแล้วเป็นอะไรกันนะครับ
เป็นของคุณนะ
สวัสดีนายแจ็คกี้
ตอนนี้อะครับ
ครับ
เป็นวิศวะครับตอนนี้เป็นวิศวะอยู่
หมายถึงเราสองคนเนี่ย ถ้าไม่ใช่เพื่อนอ่ะ
อ่าแล้วเป็นอะไรครับในสายตา
จะตอบบ้างไม่ได้เลย
ตอบไปแล้วครับ ถามอย่างเดียวเลยนี่
เป็นวิศวะเหรอครับ
ใช่ครับตอบไปแล้วเป็นวิศวะ ตอนนี้
เราสองคนเป็นวิศวะกันเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
ตอบให้ตรงคำถามหน่อยครับ
เบอร์ยังไม่มีเลยครับตอนเนี้ยจะให้ <laughs> แบบจะให้เป็นอะไรอ่ะ
ก็ขอเลยค่ะ มันยากตรงไหนอะ
แล้วทำไมไม่ขอครับ ทำไมต้องให้ผู้ชายของเดียวเลย
แล้วทำไมต้องให้ผู้หญิงขออะ
ก็อยากโดนขอบ้างครับ
อยู่ที่อีกประเทศหนึ่งก็ขอก่อนแล้วนะ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
นึกใหม่
นึกดี
ใช่เหรอครับให้คิดอีกที
ๆให้คิดอีกทีค่ะ
<laughs>
ที่สภา หรือลืมไปหมดแล้ว
ไม่ได้ลืมครับเช็คความจำเฉยๆว่าจำได้เปล่า
จะขอไหมคะ
ส่งจดหมายส่งไปรษณีย์มาก็ได้ครับ
ไม่ส่งครับ จะขอไหม
เอา เอาทำไมครับถ้าไม่ขอแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่มีเบอร์ไง
แล้วถ้าขอแล้วไม่ให้อะครับ
ใครไม่ให้คะ
เจ๊ไง
อ๋อเรียกเจ๊เหรอเป็นพี่น้องกันใช่ไหม
เอา ต้องให้เรียกว่าอะไรครับ
เจ๊ก็ได้ครับ ถ้าอยากเรียกอย่างนั้นก็ก็ก็ได้
บางทีอ่ะคำตอบมันก็ไม่ตรงใจหรอกใช่ไหมล่ะครับเพราะเราไม่ได้เป็น
แต่แล้วเมื่อไหร่มันจะตรงล่ะคะฮะ
<laughs> คำตรงคำตอบบางทีก็ไม่ตรงใจมันก็ปล่อยผ่านไปก็ได้บางทีอ่ะเนาะ
บางทีก็ตรงๆก็ได้ไม่ต้องอ้อมอะไรขนาดนั้นเนาะ
ไม่ได้อ้อมครับอ้อมอะไรอ่ะ ก็มีอะไรก็บอกเนี่ยก็พูด
ก็มีอะไรก็พูดสิจะขอเบอร์ก็พูดตรงๆมันยากตรงไหน
โหมันไม่ยากหรอกครับขอเบอร์อ่ะ แล้วทำไมไม่ขอบ้างอ่ะ มีรอบที่หนึ่งก็ต้องมีรอบที่สองนะครับ
แล้วมันจะมีไม่มีรอบแรกเลยเหรอ
เป็นผู้ชายนับสามครับ
ถ้าไม่นับหนึ่งแล้วมันจะมีสามได้ไง
ก็นับหนึ่งอยู่ที่นู่นแล้วไง
นับหนึ่งนี้เป็นคนขอ
ใช่ครับ
ขอเบอร์หน่อยครับ
เห็นไหมก็ไม่ยากนี่ ก็ทำได้นี่เก่งเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเก็บทรงแล้วไหมครับอยู่กันสองคน
ก็พูดตรงๆอยู่แล้วปะ
ใช่เหรอครับ
ไม่เคยจะอ้อมไปน
มีตู่รงกว่านี้ไหมครับมีตรงกว่านี้ไหมล่ะ
นไปนี่เนาะ ตรงกว่านี้คือ
มีตรงกว่านี้ไหมครับ
เรื่องไหนอะคะ
เอาทุกเรื่องอะครับพูดได้หมดเลย
เอาเป็นผู้ชายแล้วให้ผู้หญิงพูดตลอดเลยไง
เอา แล้วจะมีใครรู้อะครับ ไม่มีใครรู้นี่ก็อยู่กันสองคน
หรอคะ
ใช่ครับ
นอนสบายเลยเนาะ
<laughs>
จิวเลยดินอนอะ
ไม่หรอกครับ เขา น้องน้องครับน้องเขาไม่ได้ฟังครับเพราะได้มันมันไกลครับมันไกล อ่าสรุปว่าจะไม่ขอใช่ไหมครับอ่าหรือว่าขอไปแล้ว
ขอเบอร์ไงคะ
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
ได้ครับได้ได้ <laughs> เดี๋ยวกูปั่นอีกเดี๋ยวกูปั่นอีก แป๊บนึง เฮ้ยก่อนจะให้เบอร์คือเราเจอกี่ครั้งแล้วครับอ่ะ เราเคยพูดไปแล้วนะผมเคยพูดไปแล้วนะว่าต้องเจอกี่รอบ
เราเจอกัน
โอเคไม่ต้องพูดก็ได้ครับถ้าลืม
กี่ครั้งครับ
ครั้งนี้ครั้งที่ห้าครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่เอาแบบจริงจังนะแบบที่ยืนคุยกันเลยอะก็คือครั้งที่ห้าแต่ถ้าผ่านๆอ่ะบ่อย
ไม่ใช่ อ่ะ ไม่ใช่ห้า
ห้าครั้งครับ
ไม่ใช่
โอเค ไม่เป็นไรครับ
โหล ว่าไงเพื่อน ว่าไงโหลโหล
เสียงเป็นเหี้ย
แคมป์อยู่เพื่อนผมอยู่แคมป์อยู่เพื่อนว่าไงผมอยู่แคมป์อยู่เพื่อนว่าว่าไงเพื่อน
เออ ได้ได้คลิปตัวไหนปะ
ไม่ได้เลยเพื่อนได้แต่กล่องเตรียมอาวุธหนึ่งอันอ่ะ
เหรอ เอาดีได้กล่องตีวุฒิเหรอ
เออจะเสร็จแล้ว ใช่เพื่อนเสร็จแล้วเพื่อนสิบนาทีเพื่อน
ใช่เหรอเออมึงค่อยมา
โอเคเพื่อนโอเค
เออไอ้แคมป์ อ่ะกี่รอบครับกี่รอบ
มันไม่ใช่ห้าแน่นอนค่ะคุณเอามาจากไหนอืม
โหคุณเลยเหรอทำไมห่างเหินขนาดนี้ครับโอเค
อ่ะบีบีบี
Mama pray for me.
แปด
I lost my way somewhere in another galaxy. Too much to take, these memories end in tragedy. And all of these places, all of these faces, I didn't wanna let you down. And all these mistakes of mine, I can't replace it. I gotta move on somehow.
ไม่ถึงสิบห้า
Healing energy
แต่ขอเห็นหน้าได้ไหมคะ
Baby, all I really need's one thing. Healing energy on me. Baby, can you make a wish for me? Healing energy on me. When it's eleven, eleven, I need it. Healing energy on me. Baby, can you make a wish for me?
เหลือเจอชีวิตจริงนะ ห้าร้อยห้าสิบห้า
Oh, eleven, eleven.
มาแล้วครับเมื่อกี้ไปท่องโลกมา สรุปกี่รอบครับ
แปด
ไม่ใช่แล้วครับ อ่ะที่ไหนบ้างถ้าแปดรอบที่ไหนบ้างครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ห้าแน่นอนค่ะไม่ใช่ห้าแน่นอน
ที่ไหนบ้างครับ ที่ไหนบ้างครับที่ไหนบ้างถ้าแปดรอบที่ไหนบ้าง
ครั้งแรกก็สะพานปลาที่ไม่คุยด้วย
อ่า
อันที่สองก็สะพานปลา
นะครับ เอาให้ครบแปดนะครับเอาให้ครบแปดนะ
ตัวเองก็จำไม่ได้อะตัวเองก็จำไม่ได้จะมาตัวเองก็
เอาให้ครบแปดแล้วเอาให้ครบแปดนะครับไม่เอาให้ครบแปดก็เราบอกว่าแปดก็เอาให้ครบแปด
ไม่ ไม่ตัวเองก็จำไม่ได้จะมาให้คน
ก็ถามก่อนนี่ครับว่าแปดรอบจะที่ไหนบ้าง
โอ้
ที่ไหนบ้างครับอ่ะสะพานปลารอบที่สองแล้วมีที่ไหนอีกครับ อ่ะนึกอยู่เหรอครับหรือว่ายังไง
คือคริสคริสต์มาสยี่สิบหกนี่ครั้งที่เจ็ดค่ะจำได้แค่นั้นละคือนับมา
ไม่ครับครั้งที่สอง
แต่จะให้ไล่สถานที่
เอา
ไม่ใช่ ถ้าจะให้ไล่สถานที่มันก็เยอะไหมล่ะ
โอเค ก็คือ ไม่ไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้นใช่ไหมล่ะก็เลยไม่ได้จำ
เหมือนเหมือนตัวเองใส่ใจเนาะ
จำได้ครับ
ตอบมาว่าห้า
จำได้ครับ สะพานปลาเจอกันไปสามรอบ แล้วก็คริสต์มาสหนึ่ง
ไม่ใช่ค่ะ
เอาก็พูดมาสี่แปดที่ก็พูดมาสี่พูดมาสี่แปดที่อ่ะ
คริสต์มาสยี่ห้าที่ไปบอก Merry Christmas
ผับอีกหนึ่ง
นั่นมันวันเดียวกันกับ วันไม้ตียุงหรือเปล่าคะ
ก็
วันที่แต่งตัวเป็นหมีอ่ะ
ไม่บอกครับไม่ต้องมาหลอกถามครับไม่ต้องมาหลอกถาม
ไม่ได้หลอกถามค่ะมันคือวันเดียวกันแต่คนละเหตุการณ์
ไม่ต้องมาหลอกถามครับ คือถ้าจำไม่ได้ก็บอกว่าจำไม่ได้แค่นั้น
คือถ้าไม่ใส่ใจอะก็ไม่ต้องมาถามคนอื่นเนาะ
เอานี่พูดมาแค่สองที่เองนะ
ไปนึก ตัวเองของตัวเองก่อน
เอา
ยังตอบมาอยู่เลยว่าห้า
ก็ห้าจริงอะครับแบบที่ยืนคุยกันเลยอะ
ไม่ใช่ห้า
แบบห้าครั้งคือยืนคุยกันเลยแหละห้าครั้งแน่นอน
ไม่ใช่
รังสิตอีกหนึ่งอะหกก็ได้อะฟิวเจอร์อีกอะ ฟิวเจอร์อีกหนึ่งก็เป็นเจ็ดละ สนามบินดอนเมืองอีกแปดอะ เอาไง คือเอาไง
เกินยังไงก็เกิน
<laughs> อ๋อไม่ใช่นะ อ่ะมันจะเกินได้ไงครับมันจะเกินได้ไง
เกินครับยังไงก็เกิน
เอาอะไรไปวัด คือแล้วถ้าพูดว่าเกินเนี่ยคือแล้วก็จำไม่ได้ก็บอกว่าเกินก็คือจะพูดอะไรไปเรื่อยก็ได้ครับอย่างงี้
ไหนห้าห้าครั้งนี้ที่ไหนบ้างครับ
สะพานปลาก็สามรอบแล้วครับมันก็ผับหนึ่งแล้วก็คริสต์มาสหนึ่ง แล้วนั้นก็ไม่ได้เจอกันละ หลังจากปีใหม่
คริสต์มาส ยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบหกด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ยี่สิบห้าด้วยครับ มีวันอื่นด้วยไหมอะมีวันอื่นด้วยไหม โอ้โห
คริสต์มาสที่บอก Merry Christmas ไงแล้วว่าต่อมาก็ไป
ไม่ใช่แล้วครับโอ้โห
ไปนั่งรถเล่นด้วยกันไง
มั่วแล้วครับมั่วแล้ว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  มั่วแล้วครับมั่วแล้ว อ่ะถ้าแปดที่ก็ต้อง
ที่เลเบล
ก็ต้องนึกมาดึนึกมาได้บ้างสิถ้าแปดที่ก็ต้องจำได้บ้างเลยครับ
จำได้หมดน่ะ
บอกมาแค่สองที่บอกจำได้อีกอีกหกที่ไปไหน
จำได้หมดอ่ะ วันวันเดียวกันหรือเปล่า
เอาไปนึกมาก่อนก็ได้ครับอ่ะให้ให้เวลานึกก็ได้อ่ะ ผมมาจำได้แม่นอยู่แล้วผมจำคนเก่งมาก
ไม่จริง